คำถามเพิ่มรอยหยักและผมอยู่กับน้องเกอร์ครับเกอร์เป็นคนจังหวัดอะไร
สวัสดีครับ อยุธยาครับ
สิ่งที่คนไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับการเป็นคนอยุธยาคืออะไร
มันอาจจะเป็นศัพท์เช่นว่าแบบเห พี่วารู้จัก
เหเหอะไรเหวะ
เห เห
เห
พี่วาเหหน่อยพี่วาเหหน่อยเดี๋ยวผมจะเดิน
ขยับหน่อยเหรอ
หน่อยพี่วาเหหน่อยพี่วาเป็นคนจังหวัดอะไร
ลำปาง
ไม่มีเห
ไม่มีเหคืออะไรตอนแรกเข้าใจแบบเป็นเหอะไรอย่างเงี้ย
ลำปางไม่มีเห กระเต่ง <laughs> กระเต่ง
คืออะไรวะกระเต๋งกระป๋องมะ
กระเต่ง ก็ พี่รู้จักกระแป๋งไหม
กระแป๋งรู้จักกระแป๋งถัง
มันจะเป็นทรงอย่างนี้ใหญ่ๆเขียวๆแดงๆแต่พี่วาขึ้นรูปกล้องแล้วกระเต่งกับกระแป๋งเออ
อ่ะ อ่ะ เออโอเคอ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะกระแป๋งรู้จัก
ผมเรียกกระเต่ง
กะเต๋ง
กระเต่งตอตะเอตอเต่าบวกอ่ะจิตวางองูยายผมจะชอบอ่ะหยิบกระเต่งหลังบ้านมาไปหยิบกระเต่งหลังบ้านมา
โอเค อ๋อ อ่ะ มันคือกระป๋องถูกป่ะ
ผมก็บอกอยู่ว่ากระแป๋งพี่จะไปกระป๋อง
รู้ป่ะลำปางเรียกอะไร
เรียกอะไร
คุ
ฮะ
คุ
คุคอควายสระอุ
ใช่ เออหยิบคู่คือกำ
หยิบคุคือกำ
เออ อยุธยาเรียกกระเต๋งลำปางเรียกคุ
กระเต่ง หยิบคุให้กำ
เออใช่เฮ้ยนี่คนที่ไหนเนี่ย ไอ้สิ่งเนี้ยบ้านของแต่ละจังหวัดอะเรียกว่าอะไรก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยจริงๆคนอยุธยาเหนือไหม
รอแป๊บหนึ่งแป๊บ ผมมาเป็นคนพูดไม่เหน่อ
เออ
ผม เล่าอ่ะผมอ่ะเกิดที่สระบุรีนะแต่ย้ายมาอยู่อยุธยาโตอยุธยาตั้งแต่เด็กเลย
เออ เออ เออ
แล้วผมมั่นใจว่าผมเป็นคนพูดไม่เหน่อ
เออ
แต่ว่าพอไปคุยกับคนโน้นคนนี้อ่ะเขาบอกผมเหน่อแต่ผมก็เถียงขาดใจว่าไม่เหน่อ
เออ เออ เออ
แต่พอแบบมาสังเกตตัวเองอะไรเงี้ยนั่งอัดคลิปเลยว่าที่มันเหน่อก็เลยคิดว่าเหน่อเนี่ยมันน่าจะมาจากที่อำเภอในจังหวัดอยุธยาชื่ออำเภอเสนา
อืม อืม อ่าโอเค
ติดกับสุพรรณ แล้วเพื่อนผมอ่ะจะมีคนหนึ่งชอบพูดเหน่อเวลาปกติเราพูดว่ารอแป๊บหนึ่งแป๊บ
อืม <laughs>
เพื่อนบอกว่าเอ้ยรอแป๊บหนึ่ง
เรา
มันเหน่อแบบเดินเหน่ออ่ะเออรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งอะไรอย่างงี้เออ
เออ เออ คือประมาณว่าคนอยุธยาถ้าจะเหนือจะเป็นคนที่อยู่อำเภอเสนา
เออ ส่วนใหญ่นะผมว่าส่วนใหญ่เสนาบางบานอะไรอย่างเงี้ยจะใกล้ๆกัน
มันใกล้กับจังหวัดเลย
สุพรรณครับสุพรรณสุพรรณ
อ๋อมันได้อิทธิพลมาจากสุพรรณ
ใช่แล้วผมมาก็คงจะได้อิทธิพลมาจากเพื่อนที่อยู่เสนาบางบานอะไรอย่างเงี้ยก็จะเหน่อๆแต่ว่ามันจะมาท้ายๆนะแต่ก็เหินขึ้นมา
โอ้ คนอยุธยาถ้าคุณเหน่อหรือไม่เหน่อหรือคิดว่าเหน่อไม่เหน่อยังไงไม่รู้มาคอมเมนต์บอกหน่อยเราอ่ะเน้นของกินอยู่แล้วโรตีสายไหมคนอยุธยากินร้านไหนดีวะ
ผมแชร์ก่อนว่าคนอยุธยากินร้านไหน
อืม
มันมีอยู่ชื่อว่าร้านบังหมัดเว้ยพี่
อืม
บังหมัด <laughs> พี่เชื่อป่ะผมขับในเส้นที่พี่หมายถึงก็ได้
เออ
บังหมัดเนี่ยไม่ต่ำกว่า10 ล้าน <laughs> จริง บังหมัดบังหมัดบังหมัดขับไปเจอบังหมัดอีกแล้วขับไปเจอบังหมัดอีกแล้ว
เออ
พูดเนี่ยผมก็ถามแม่ผมนะว่าแม่
เออ
บังหมัดตัวจริงคือใครเออนี่คือใครเอ๊ะเป็นแฟรนไชส์หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็คงไม่ใช่แฟรนไชส์หรอกมั้งเพราะว่ามันติดกันอ่ะบังหมัดบังหมัดอ่ะถ้าสังเกตนะทุกคนลองไปดู
เออ
บังหมัดเต็มไปหมด อ่ะกลับมาที่คำถามพี่ว่า
ไม่ไม่แล้วมึงกินบังหมัดไหน แล้วรู้ได้ยังไงว่าหมัดไหนคือหมัดที่ถูกต้อง
เออพี่ก็ลองไปดูแต่ว่าถ้าสำหรับผมนะถามผมนะ
อ่ะ อ่ะ อืม
ผมว่า ทุกร้านนะอร่อยเหมือนกัน
อ๋อโอเค
ผมก็จะชอบเข้าร้านที่คนไม่เยอะอะไรอย่างนี้เออแต่ว่าแม่ค้าพ่อค้าโรตีสายไหมอารมณ์ดีทุกร้าน
อ๋อ อืม ถ้าใครกินร้านไหน
ไปดู ไปดู
ยังไงลองดูแล้วก็ใครขับเส้นอยุธยาตรงหน้าโรงพยาบาลเนาะ
ใช่ใช่ใช่
มีกี่หมัดอะนับมาให้หน่อย
ดับดับไปหน่อยจริงเยอะจริง
นับมาให้หน่อยแล้วก็เดี๋ยวถ้าผมไปอยุธยารอบหน้าเดี๋ยวผมจะซื้อสองสามหมัดแล้วมาเทียบ <laughs> ว่าหมัดไหนที่ใช่
เออ
หรือถ้าบางหมัดเห็น หรือลูกหลานมันหมัดมาเห็นก็บอกหน่อย
เออว่าเออจริงๆแล้วมันคืออะไรผมก็อยากรู้เหมือนกัน
นะครับผม คำถามเพิ่มรอยหยักนะครับผมอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือครับแต่ร้านไหนอะที่มันคือร้านที่คนอยุธยาจริงๆกิน
ผมก็ไม่ใช่คนที่แบบ search หาร้านก๋วยเตี๋ยวแต่คนอยุธยาคนที่มัน local จริงๆนะ
เออ
มันก็กินใกล้บ้าน
เออ
กินใกล้บ้านกินใกล้บ้านแต่ว่าบ้านผมมาอยู่ในเมืองมันก็มีหลายร้าน
อืม อืม
เนาะอย่างสมัยก่อนเนี่ยก็มีป้าเล็กเนาะองค์การแล้วผมก็กินที่องค์การป้าเล็กเนี่ยลุงเล็กอยู่ใกล้ๆกันก็ทานแต่ว่า
อืม อ่าปลาเลเคยกินอ่า อืม
<laughs> เหมือนเออแล้วก็เดี๋ยวสมัยนี้ใช่ไหมก็มีหลายร้านมีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือในออฟ
เออ อืม
ในออฟเนี่ยเขาจะมีเป็นเส้นผักบุ้งเว้ย
เอาผักบุ้งมาทำเป็นเส้นหรือว่าอะไร
คือ ใช่เอาผักบุ้งมาทำเป็นเส้นคือเอาไว้สำหรับคนที่ชอบกินผักบุ้งแฟนผมอะชอบกินผักบุ้งมากแล้วก็ไปเจอร้านเนี้ยก็ฟินแต่ละถ้าเป็นผมนะผมอยู่ในเมืองชื่อก๋วยเตี๋ยวเรือวัดเสนามันข้นมากข้นแบบน้ำแบบข้นข้นเลย
อืม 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 character ของก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาที่ถูกต้องมันต้องเป็นไงเอาจากความรู้สึกก็พอ
โอ้โห ข้นกากเจียวต้องอร่อย
โอเคข้นกากเจียวต้องอร่อย
กากเจียวต้องอร่อย ใช่น้ำต้องร้อนด้วย
อ่ะ น้ำต้องร้อนน้ำก็ต้องร้อนสิวะมันจะก๋วยเตี๋ยวเรือเย็น
เจอน้ำไม่ร้อนไม่โอเค เคยเจอน้ำไม่ร้อนไม่โอเคแถมอีกร้านหนึ่งผมชอบกินถ้าเป็นแบบว่า
อืม
feel แบบบะหมี่เหลืองแห้งร้านเจ๊ใหญ่สายหนึ่ง
อืมเจ๊ใหญ่สายหนึ่งไอ้พุทธมณฑลสายหนึ่ง
คนละสายหนึ่งใช่อยุธยา
โอเคได้ครับก็ถ้าใครชอบกินร้านไหนหรือว่าร้านไหนคิดว่าเป็นตัวจริงก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับเวลาคนไปอยุธยาสิ่งหนึ่งที่คนชอบทำมากคือแวะไปกินกุ้งเผาตลาดกลาง
เออ อืม อืมอืม
มันมีวิธีเลือกไหมพี่แม่งไปครั้งแรกอะร้านแม่งมีเป็นสิบเลย
ในมุมของผมก่อนนะผมมีร้านประจำอยู่แล้วเล่าความรู้สึกของครั้งแรกแล้วกันนะที่ไปเดินอ่ะ
อืม อืม อืม
ก็งงเหมือนกันอ่ะ feel เหมือนให้หาร้านบางมันอะ <laughs> กูเดินไปมีแต่กุ้งอ่ะคนตะโกนกันโอ้โหมาร้านนี้ร้านนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
ผมว่าถ้าลองดูถ้าอยากจะเลือกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันต่างกันแค่ราคา5 บาท10 บาทให้ดูเรื่องของความสะอาดละกันเออถ้าอยากราคาผมว่าเท่าๆกัน
อืมโอเค เลือกตามที่รู้สึกว่าคลิกกับมันแล้วกันความสะอาดต่างๆเดี๋ยวพี่จะมีร้านหนึ่งที่มันเป็นแบบเข้าไปหลังสุดอะหลังสุดที่จอดรถ
ใช่ ใช่ใช่ อยู่ที่ตลาดกลางใช่ไหม
ใช่พอเข้ามาตลาดกลางเสร็จปุ๊บมันก็จะตรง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 ไปแล้วก็สุดข้างหลังเนี่ยโลละแบบ 350ถึง 500
ตลาดกลางไม่แพง ใช่ใช่เนี่ยมันก็ใกล้ๆกันอ่ะใกล้ๆกันก็ลองเลือกดูแบบชอบจริตแม่ค้าคนไหน
อืม อืม
<laughs> หรือว่าร้านไหนสะอาดอะไรเงี้ยผมว่าก็คล้ายๆกันอืม
อืม กินร้านไหนกันก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับคนอยุธยาเดินเล่นอ่ะไปช้อปปิ้งอ่ะไปที่ไหนกันเข้ากรุงเทพป่ะ
อืม ไม่เข้าเต็มที่เข้าฟิวเจอร์แต่ว่าถ้าคนอยุธยาเดินจริงๆซื้อของจริงๆนะห้างอัมพร
อ่า เออ อ่ะ
ห้างอมพรห้างอมพรเดี๋ยวให้พี่วาห้างอมพรเนี่ยจะ
เดี๋ยวเปิดสมองกัน อืม
<coughs> อยู่ในโซนของท่ารถตลาดเจ้าผมรู้จักตลาดเจ้าผมไหม
ไม่
ไม่รู้จักอะไรผมไม่เป็นไรห้างอมพรจะอยู่ในตลาดเจ้าพรมแล้วก็ใกล้ๆกับท่ารถอย่างเด็กในกรุงเทพอ่ะถ้าเรียนเสร็จเนาะเด็กเรียนมต้นมปลายก็จะไปเดินสยามคนอยุธยาเนี่ยเลิกเรียนเสร็จก็จะมาเดินอมพรเดินที่ท่ารถ
อืม อ่า อ่า spoil ความน่าสนใจหน่อยมีอะไรบ้าง
ห้างอัมพรเนี่ยคือตอนเด็กๆผมก็ไม่ get หรอกว่าทำไมแม่ชอบพาไปคนนู้นพ่อชอบพาไปแต่ที่พอเราโตขึ้นมาของมันถูกมากผมจะซื้อสบู่ยี่ห้อหนึ่ง 100 บาทซื้อที่อัมพร 70 บาทต่างกันขนาดนั้นเลยราคาคือถูกมากแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยผมพาแฟนไปเดินใช่ไหมถ้าเราซื้อห้างอื่นเนี่ยราคารวม1,000แต่อันเนี้ย600แต่ซื้อของเท่ากันนะคนอัมพรก็จะชอบไปเดินกันที่นี่
อืม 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 เฮีย อ่า อ๋อคนอัมพร
<laughs> คนอยุธยาก็ชอบไปเดินกันที่นี่
ถ้าใครเคยเดินห้างอัมพรก็มาคอมเมนต์บอกหน่อย
ความฝันของเด็กอยุธยานะ
ความฝัน <laughs> คนอยุธยาถ้าอยากเข้ากรุงเทพหน่อยจุดสกัดก็คือตรงฟิวเจอร์พาร์ค
โอ้โหด่านใหญ่เลย <laughs> ด่านใหญ่เลยก็ผมน่ะเด็กเด็กมปลายอ่ะเด็กมปลายอยู่อยุธยา
อืม อืม
เที่ยวฟิวเจอร์ก็หรูแล้ว
อืม
นั่งรถตู้50 บาท60 บาทก็หรูแล้ว
ใช้เวลานานไหมพวกวะ
รอรถตู้นานกว่าขับถึง <laughs> ขับเนี่ย40 นาทีแต่รอรถตู้เกือบชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเออก็เป็นความฝันของเด็กอยุธยานะ
อืม อืม ความฝัน
เอามันมีแต่ห้างอัมพรเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็อยากไปฟิวเจอร์อะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อโอเค พี่อ่ะพี่เรียนมากรุงเทพ
อืม
จุดสกัดใหญ่
ฟิวเจอร์
ฟิวเจอร์มัน
ฟิวเจอร์เออฟิวเจอร์
ไม่รอดหมายถึงว่าถ้าเป็นเด็กแบบอยู่หอเนาะอยู่หอ
อืมอืมอืม
ไอตรงมหาวิทยาลัยอ่ะเนี่ยแหละจุดสกัดด่านใหญ่เลย
อืม